ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມືດຂະນົວຂະນົວມາແລ້ວ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ ກັບມາບ້ານມາເມືອງເຮົາ ຟ້າຝົນຊົນລະທາກໍເລີ່ມຕາມທາງມາແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມຫຼັງມາຄືເກົ່າ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ນຳມາຮອດຝັ່ງລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າຝົນຊົນລະທາເນາະ ໄປທາງຝັ່ງໄທ ໄປທາງ ກທມ ກຸງເທບມະຫານະຄອນ ກະນ້ຳຈົນຊິຖ້ວມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງເວົ້າເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຟ້າຝົນຕາມກົ້ນໄປວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັນກັບບ່າວຈັນອີກແລ້ວເນາະ ກັບບັນຍາກາດແບບລົມຫ້ວຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫົວລົມຕ່າວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າເລີ່ມອອກຮວງແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນົກແຕດໆ ເລີ່ມຮ້ອງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນກະຈັກຕອກມັດເຂົ້າມັດນ້ຳແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວຈັນກະມາຮອດບ້ານຮອດເຮືອນຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ໄດ້ຢຸດບໍ່ໄດ້ຢ່ອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມຸ່ງໜ້າມຸ່ງຕາມາພີ້ເດີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງຍາອ້າຍໃຈດີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າມາທາງບ້ານດົງພຸງ ຫຼືວ່າແກ້ງກະເບົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງໄຊບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຈັນມາດຳເນີນການຕໍ່ເລື່ອງໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ນ້ອງຍືນເພິ່ນເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນສີຟ້າເຫຼື້ອມມາບມາບຢູ່ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກະຄືໃນນີ້ເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຈັນກະຍັງບໍ່ໄດ້ປະບໍ່ໄດ້ໄລ່ ບໍ່ໄດ້ປະບໍ່ໄດ້ຖິ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າຍໃຈດີເພິ່ນຝາກເງິນສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ໃຫ້ບ່າວຈັນເຂົ້າຟືນເຂົ້າໄຟໃຫ້ ຕົກກະເທີນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຈັນກໍໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ຂ້າມໄປທາງຝັ່ງໄທເນາະ ກໍໄດ້ຫ່າງຫາຍໄປຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນ ເກືອບຊິເຂົ້າເດືອນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຢ້ານວ່າອ້າຍເພິ່ນເນາະ ຄອງຄອຍຖ້າ ມື້ນີ້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ອ້າຍຄືເກົ່າເດີເນາະ ມາດຳເນີນການເລື່ອງໄຟເຂົ້າເຮືອນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ ກະຄືລັງວ່າກັນຮອບກ່ອນໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຟນະມັນງົບບໍ່ພໍເນາະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ເອົາໄຟ 21,000 ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຊິໄດ້ມາແຈ້ງອ້າຍເພິ່ນມື້ນີ້ ແລ້ວກະຊິໄດ້ໂອ້ລົມທາງຄອບຄົວຂອງນ້ອງຍືນເນາະ ແລ້ວກະຊິໄດ້ນັດ กรมกองไฟนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะการไฟฟ้า มาดำเนินการให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดมาดุดมาเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะน้องเงินเพิ่นก็ทักไปดินน้ำคู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ยว่ามามื้อใดเด้ว่าซั่นเนาะอยากได้ของฝากของต้อนจากฝั่งไทยเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะบ่มีอีหยังบ่จันก็ได้มีแต่ข้าวต้มขนมเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะเพราะว่าเอามาหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบมุกขอบใจคือเก่า ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่อยากเอาของฝากของต้อนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แต่เฮาเอามาบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะไปรอบหน้ารอบในก่อนจังว่ากันอีกพี่น้องเอ้ย ยังสิได้ไปเรื่อยอยู่ว่าซั่นเนาะคิดฮอดคิดถึงคือเก่ามาแต่โตแต่หัวใจก็ยังคิดฮอดห่วงหาอะไรคือเก่าเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องไงบ่ลายใหญ่กันห้างสำหรับคลิปนี้ สิเข้าย่าง หาทางน้องเยินเบิ่งก่อนพี่น้องไงเป็นจังใดสภาพเฮือนซานของเราเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อบ่ทางนี้พี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะลมตีหน้า พัด ตึงตึงบัดที่นี่เนาะพี่น้องเนาะเดือน11หัวลมค่อยเดือน12หัวลมตาวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย สาว อีหยังก็เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้กะ
จมไปช้างอยู่ผู้เดียว
เนาะของแต่มากับพ่อกันเนาะพี่น้องเอ้ยสองบุญคือเก่า สบาย ดี มาพบพ่อกันกับสามเกออยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
โดยสบายดีเนาะ คือเก่าคือเดิม
สามเกอซุ่มเฮาคือเก่าบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเข้าโหมดปกติ <laughs> เป็นจังไดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปกติ
เนาะ
ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่พี่น้องนะ เห็น หน้าแล้วก็ดีใจเนาะ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าบ่ ทางบ่าวบุญเฮาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะมามื้อเช้านี่ก็จูบคอยปาดปาด
เดี๋ยวเห็นได้ช่ะเคยเล่นน้ำกันเนาะพี่น้อง ธรรมดา
โดยพี่น้อง
เคยเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
หัวลมหนาวออกมาได้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดถามเอาอีดีรอ กินฮอดอีดีบ่
หนาวเลยเปล่าเลยได้ ลายกูเจ้าอยู่ เจ้า ในเดียวกว่า
เอ้ยเว้าคือ <laughs> ซ้ำตามิ่งมี่ข่อยนะ
อ่านนะ โอ้มันก็มีได้ได ตอนก่อยเบิดเงินแน่
บ่ เอ้า ไว้ใช่ไหม นะพี่น้องเอ้ย
ว่าให้กินฮอดแห้งบ่
ให้กินหอดเอง
บ่ต้องคิดฮอดเด้อเป็นน่ะเด้อ ข่อยเอาตัวข่อยรอดก่อนพี่น้องเอ้ย
จมหายามใดเด้สิมาบ่ เผาแห้งอะไรบ่
ยามใดนี่วะเนาะ เอาก็แห้ง อดหิวเนาะ บางเทื่ออดหิวเจ้าก็เอาไปชื่อใครกินแน่นะ ก็มีชวนอยู่ได้นี่ก็ได้
โดยสพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะมากับบ่มีหยังฝากหยังต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ เล็กๆน้อยๆข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอาศัยรถ มานำเพิ่นคือเก่า จอดรถไว้เฮิงลายวัด
โดย อยู่ไม่มีกัดบ่
แมงงอดแมงเงากัดสายไฟ ตาเดียวบ่หุ่งว่าซั่นพี่น้องก็เลยเข้าชูนแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้อาศัยกันมา เนาะ
ขนาด มันยังอยู่ แล่นมันจนตกใจเนาะ รถแล่นอยู่เด้ แล่นขึ้นมากระจกเทิงอยู่วะ
โดย บ่
มาแต่บ้าน ให้
โต
นาตะเลว
พ่อน้องหยัง พ่อน้องต้นเนาะ
แม่นๆๆ เพิ่นไปนำกันสองคนตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ รู้สึกว่ามื้อนี้กะทางบ่าวเซียงเพิ่นขึ้นไปเหนือเนาะ พาน้องงามเพิ่น น้องน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาไปอีกจัก 4-5 มื้อผู้ใดเฮาจั่งสิตะลุยทางเหนืออีกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะ ช่วงหน้าหนาว มีเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วไปให้เพิ่นห่มพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เนาะ เมื่อมื้อนี้มาแวะทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อน ไฟยังบ่ทันได้อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เดี๋ยวสินัดหมายทางกรมการไฟฟ้าเพิ่นมาดำเนินการให้มันแล้วมันทั่วเนาะเพียงเนาะ บ่าวจันก็ยังบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มเด้อ อ้ายใจดีเพิ่นก็ได้
โอ้ ใส่มาแต่พุ่นบ่
แม่นต้องเอาเสาตัวไกลพุ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เสาตัวนี้แม่นบ่ได้เพิ่นว่า มันเป็นเสาสองสายแหละ ไฟบ่แฮงเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาดำเนินการต่อให้อ้ายเพิ่นก่อน เดี๋ยวนั่งรอถ่าสักครู่เนาะ เดี๋ยวไปเข้าทักทายน้องเพิ่นก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> สีหนาวๆ มาพี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศทางฝั่งลาวเฮา ป้าโต คือแห้งคือเหี่ยวแท้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดินสภาพเฮือนซานของเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วว่าซั่น ป้า มาปุ๊บกะแวะเข้ามาหาปั๊บแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จักคิดฮอดคิดถึงส่ำใดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย มาแต่ฝั่งไทย ปั๊บกะมาหาปุ๊บโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่เนาะ โอ้ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเด้ คือเฮ็ดมิดจีดีสมอยสิมีอยู่แท้เด้ โอ้ พี่น้องเอ้ย กำลังกะลุกกุกกัวเฮ็ดอีหยังกินเด้ พ้อกับข้าวบ่จักมื้อนี้เนาะ <laughs> สบายดี สบายดีแม่ สบายดี <laughs> โดย พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ บ่ เอ้า มาบัดนี้มันมีลูกแล้ว น้องเยิน บ่ บ่แม่นบ่ <laughs> เว้าหยอกเด้ออีหล่าเด้อเนาะ หากะ อันนี้น้องของน้องอันแพรวา บ่อีหล่า พี่ทางนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อตู้แม่ กำลังเฮ็ดอีหยังอันนี้ โอ้ ได้กินอาหารแลงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หน่อมันเนาะ โอ้ เฮ้อ อันนี้บ่ ขนม ขนมมาฝาก มาจากฝั่งไทยพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย น้ำมันบ่ ขนม บ่มีเงินเอาแม่ บ่มีเงินเอานำแล้ว
ฮะ บ่มีเงินเอานำ บ่ได้ให้ซื้อ ให้ซื่อๆ
โอ้ย จะถูกแล้ว บ่มีดอกแม่ อันจันทร์คืนนั้นมา
<laughs> จักอยู่บ่ว่าไปไทย จักอยู่บ่
อ้าว ก็ว่าเฮากับต้มมื้อวิทย์บุญละ อันลูกสิมาว่ากินข้าวต้มถ่า น้อย
โอ้ย ต้มก็ต้มไว้เพื่ออยู่ ไอ้พี่น้องเอ้ย
เพื่อแล้วเนาะ
ເນາະ ໄປຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກະມາເນາະ. ຄິດຮອດຄິດເຖິງກັນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສໃດ ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ລະ. ລູກວ່າຢູ່ຫາກິນກໍຢູ່ເຮືອນຊະເຂົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງເຍີນ? ຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າບໍ່?
ສາທຸ ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່.
ມີໃຜມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່ ຂ້າອ້າຍໄປນີ້? ບໍ່ມີເລີຍ. ຕາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫັ້ນ ຊິເອົາຝົນມາຝາກອີກແລ້ວນີ້ເນາະ.
ຍັງດີຕັ້ງໆນີ້.
ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກຈັກມື້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ອອກບໍ່ເລັມເລີຍ.
ມື້ນີ້ອ້າຍເອົາຝົນມາຝາກນຳອີກຊະ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມືດຂະໜົວຂະໜົວມາແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ມາກໍບໍ່ມີຫຍັງຝາກຊ້ຳເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍກັນຕິ? ບໍ່ເນາະ. ພໍດີອ້າຍກໍຊິມາດຳເນີນການຕໍ່ເລື່ອງໄຟເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມີແຕ່ໃສສະເພາະເຈົ້າໄປໃສມື້ນີ້?
ເພິ່ນບໍ່ໄປໃສ ລາວໄປຢາມຕ້ອນ.
ຫາຕ້ອນຫາລີພຸ້ນ. ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເດີ ນັດເພິ່ນໂລດ ໂທເພິ່ນມາໂລດເນາະ ມາຄຸຍກັນໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວວັນວ່າຈັນຊິດຳເນີນເຂົ້າໄຟໃຫ້ເນາະ. ອັນເບີອັນທີ່ເຈົ້າສົ່ງໃຫ້ອ້າຍຫັ້ນບໍ່? ເບີເພິ່ນເນາະ ນັ້ນເນາະ.
ກໍໄຟດອກດຽວນີ້ໄຕນີ້
ບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜູ້ທາງຫຼັງບ້ານເພິ່ນກະໃຫຍ່ເບິດແລ້ວບໍ່ອີ່ຫຼ້າ ໝາກຫຸ່ງໝາກຮວຍເຮົາ. ຜູ້ <laughs> ແປແປນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນກະສະອາດສະອ້າງຄືເກົ່າ. ມານັ່ງຢູ່ພີ້ນີ້ລະ ມານັ່ງທາງແຈ້ງໆພີ້ມາ. ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ມານັ່ງພີ້ ມານັ່ງຢູ່ໜ້າເຮືອນໜ້າບ້ານພີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ
ໃຫ້ແມ່ໃຊ້ໝານີ້.
ເອົ້າ ໝາໃຜນີ້? ບໍ່ແມ່ນໝາຂ້ອຍໄດ໋ນີ້. <laughs> ມາພີ້ນ້ອງນ້ຳຝົນ ອັນນ້ອງອັນແພວາເນາະ ມານັ່ງເບິ່ງພີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານັ່ງນຳກັນ. ອັນນີ້ໝາໃຜຊະນີ້? ບໍ່ຮູ້. ເອົ້າ ຄືສ້າງມາແທ້ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນໝາຂ້ອຍເດີ. <laughs> ໂດຍ ສະຫຼຸບແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນຊ້ຳເນາະ. ພາກັນເຮັດຫຍັງຢູ່ຊະແຕ່ລະມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວຽກງານກໍບໍ່ມີເນາະ ເງິນຊິໃຊ້ກໍບໍ່ມີຄືກັນແລ້ວບັດທີນີ້ ບໍ່? <laughs> ໂດຍ ຄິດຮອດຄິດເຖິງຄືເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາແຕ່ໄທປຸບກໍມາປັບໂລດໄດ໋ນີ້ ຈັກບໍ່? ໂອ້ ຄິດຮອດສ່ຳໃດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອາກາດໜາວແຫຼະເນາະ. ອັດໄວ້ເດີ ອັດໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເຫິງໂພດເນາະ ມາເກືອບບໍ່ຈື່. <laughs> ເອົາ ຊັ້ນເອົາຂະໜົມໄປກິນເດີ ກັບອ້າຍຊື້ອີ່ຫຍັງ ອັນແນວສອດຍຸງເນາະ ຢ້ານຍຸງຄົບຊຸມເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ
ປັນກັນກິນ ປັນກັນກິນ. ຈັກອັນບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກ ທັງບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍນ້ອງຫຼ້າເອີຍເນາະ. ມາກະພ້າວມາຫາ ກັບລົດມັນເຕັມເນາະ ເຂົ້າຂອງເພິ່ນຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນ ເອົາໃສ່ລົດກໍເລີຍເຕັມເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ. ເອົາໄວ້ຮອບໜ້າຮອບໃນເນາະ.
ຢາກໄປຢູ່ບໍ່? ຢາກໄປບໍ່? ຢາກໄປຝັ່ງໄທບໍ່?
ຢາກໄປຢູ່.
ຢາກໄປຢູ່.
ໄປລອງເບິ່ງແດ່ ຈັກໄປ ເອົາໄປ ລອງເບິ່ງແດ່.
ບໍ່ ຊິເອົາໄປຖິ້ມຢູ່ນ້ຳຂອງພຸ້ນບໍ່ຊັ້ນເນາະ ລອຍຂ້າມໄປເລີຍ.
ຫຼາຍຄິງໆແລ້ວນີ້ນະ.
ດຽວກິນເຂົ້າກັບອີ່ຫຍັງເກາະມື້ນີ້?
ນີ້ວ່າໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ.
ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້. ຍາມນີ້ກໍຍັງມີຢູ່ເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ຫ່ຽວເດ້ຍາມນີ້ເນາະ.
ຫ່ຽວແລ້ວ ມັນຄືຫ່ຽວ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແວະວຽນເຂົ້າມາສານຕໍ່ເລື່ອງໄຟເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນມື້ອື່ນກໍມື້ຮືກໍໄດ້ ມື້ໃດເພິ່ນສະດວກເພິ່ນມາໂລດເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນມາດຳເນີນການ ມັນຕ້ອງຈ່າຍເງິນເພິ່ນກ່ອນບໍ່ ເພິ່ນວ່າ?
ຈ່າຍເງິນກ່ອນ.
ຊື້ຢາງມາຕອນມື້ນີ້ແນ່ນອນລະ. ຊື້ຢາງມາຕອນແມ່ຕູ້ນີ້.
<laughs>
ດື້ແທ້.
ບໍ່ ອີລະ ອັນຜູ້ຍິງບໍ່?
ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ. ນ້ອງອັນ ຂອງນ້ອງອັນແພວາເພິ່ນເນາະ. ວ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດກະຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາຝຸ່ນໃສ່ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ? ບໍ່ ແບ້ກັດບໍ່ຈັກບໍ່ ຄືເບິດແຫຼະເນາະ. ໃບໝາກຫຸ່ງໝາກຮວຍລາວຊິແມ່ນງົວກິນເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ດຳເນີນການຕໍ່ ບາດທີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເພິ່ນວ່າເຂົ້າຢູ່ເສົາໂຕພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຍືນເພິ່ນກະທັກດິນນຳເລື້ອຍໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄິດຮອດວ່າຊັ້ນ ໄດ້ມາໄດ້ບໍ່ ວ່າຂອງຝາກມາຝາກແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ. ຈັກນ້ອງວ່າຢາກໄດ້ຫຍັງເກາະມື້ນະ?
ຊື້ໝາກສະຕໍເບີຣີມາຝາກ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຕໍເບີຣີເນາະ ມັນບໍ່ຢາກມີໄດ້ໜ້າ ໜ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ສະຕໍເບີຣີເນາະ. ຫາຍາກຢູ່ ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນ ດຽວວ່າຈັນພົບພໍ້ແຖວນີ້ ດຽວວ່າຈັນຊິຊື້ມາຝາກເດີ.
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ໝາກສະຕໍເບີຣີມາຝາກ ມາກິນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຊ່ວງໜ້າໜາວພຸ້ນເນາະ ສະຕໍເບີຣີເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ຍາຍ. <laughs> ຄືນັ່ງຕ່ຳແທ້ ຄືນັ່ງຢູ່ຕ່ຳ ນັ່ງແບບຊັ້ນເລີຍເພິ່ນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ອີຫຍັງ ນ້ອງແພວາ ບໍ່ ເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຊ້ຳ. ນ້ຳຝົນໄປໃສລະມື້ນີ້?
ຊື້ຕາມຮ້ານເຂົາຂາຍໄດ້ນີ້.
ຮະ?
ນ້ອງຝົນຢູ່ບ້ານສະຫວ່າງ.
ກັບຊື້ຢູ່ ວັດພະລົງໄປບົນ.
ເອົາ ເພິ່ນໄປຫຍັງ? ໂອ້ ໄປລ້ຽງງົວປະຈຳເລີຍ.
ຕາພະ
ໂອ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ <laughs> ເພິ່ນເວົ້າໄປເອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຕູ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ນອນເລີຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນ ຫູເພິ່ນຫູໜວກ ເຮົາຕ້ອງເວົ້ານຳເພິ່ນດັງໆເນາະ ເພິ່ນຈັ່ງໄດ້ຍິນເນາະ. ໂດຍ.
ໃຫ້ງາມແຂນມັນບໍ່ແຂນ.
<laughs> ເຂົ້ານ້ຳຍັງມີກິນຢູ່ບໍ່ອີ່ລະ?
ຍັງເຫຼືອເຄິ່ງໜຶ່ງ
ມີກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ໄປຫາຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າເພິ່ນແດ່ສັກໜ້ອຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຈັ່ງມີເຂົ້າກິນ. ອັນນີ້ໃຊ້ເປັນຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າເຄີຍມີບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ເອົາມາເບິ່ງຢູ່ ມາເປີດເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ ມັນໄດ້ຢູ່ບໍ່ນ້ອງລະ? ແກະເບິ່ງຢູ່ເນາະ. ເອົາໄວ້ຊັອດຍຸງ ບໍ່ແມ່ນຊັອດຄົນເດີ ມັນບໍ່ແມ່ນຊັອດຄົນເດ້ເນາະ. ເບິ່ງຢູ່ນະ ໄດ້ສິ່ງຂອງເອົາໄວ້ໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນ ໃຊ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ມີໄຟຢູ່ບໍ່ເດ້? ໄປສາກໄຟກ່ອນເດີ. ກົດເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ ຕັບ ຕັບ ໄປຊັອດບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອີຍ ຢ່າເອົາມືຈົກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົາວ່າສອດຄົນກໍໄດ້.
ແມ່ນບໍ່? ຈົກລົງເບິ່ງຢູ່ຊະ. ເອີຍ <laughs> ເມື່ອສາກກ່ອນເນາະ ມັນຍັງບໍ່ມີໄຟໄປຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເອົາໄປສາກກ່ອນເດີ. ກະຢ້ານວ່າຄິດວ່ານ້ອງເພິ່ນວ່າຈັນລືມພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເລີຍມາຫາເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ລືມນ້ອງຫຼ້າເອີຍເດີເນາະ ເລື່ອງເຂົ້າຟືນເຂົ້າໄຟເດີ. ດຽວຊິເອົາດຳເນີນການຕໍ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເດີເນາະ. ໃຈເຢັນໆ ມາກໍບໍ່ມີຫຍັງຝາກຫຍັງຕ້ອນ ຊ້ຳເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ມີຫຍັງຈະກິນແລງມື້ແລງ? ບໍ່ມີຊ້ຳ. ອໍ ດຽວເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ແນວກິນເດີມື້ແລງເດີ. ຊື້ແນວແຊບໆໃຫ້ແມ່ຕູ້ກິນແດ່ເດີ. ມີຫຍັງຂາຍຢູ່ບ້ານເຈົ້າ?
ໂອ້ ມາແຕ່ນາຊິໄດ້ ຢາກໄດ້ມາເນາະ.
ພວກລາບນີ້ແຫຼະ. ປີ້ງໄກ່ແລ້ວກໍລາບ.
ລາບຊີ້ນເນາະ ພວກຊີ້ນພວກຫຍັງນີ້ເນາະ. ຮະ?
ຊິຊື້ຫຍັງມາໃຫ້
ເທື່ອໜ້າບໍ່ ຢາກໄດ້ຫຍັງ ຢາກກິນຫຍັງ? ບໍ່ ຢາກກິນຫຍັງເທື່ອໜ້າ? ບໍ່ ຮະ ຢາກໄດ້ຕັ້ງ. ໂອ້ ຢາກໄດ້ຕັ້ງບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ອັນນີ້ຊື້ຕາມ
ຢາກໄດ້ຕັ້ງມາໃສ່. <laughs> ນ້ອງຍືນເດ້ ບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່ຕັ້ງ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່
ໃສ່ແຕ່ຄັນຫູ ດຽວຫູຂາດເນາະ. ອີຫຍັງນີ້ແມ່?
ໜໍ່ໄມ້ຄ່ະ.
ອ້າວ ມາປຸບກະໄດ້ຂອງຝາກປັບໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ຂົມ <laughs> ຈືດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຈືດແລ້ວ
ຈືດແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງເກາະ?
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່.
ໂອ້ຍ ມັນຊິບໍ່ໄລ່ຂ້ອຍເມືອຊະບໍ່ສະບັດນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ເອົາເງິນໄວ້ຊື້ສູ່ແມ່ກິນມື້ແລງເດີ. ບ່າວຈັນກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາຝາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໄວ້ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນໃຫ້ເພິ່ນ. ດຽວມື້ໜ້າຊິມາເອົາໄຟເຂົ້າໃຫ້ເນາະ. ເບີທີ່ເຈົ້າສົ່ງໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ເນາະ.
ມາແຕ່ນາຊິໄດ້ຢ່າງໃດເນາະ.
ຮະ?
ມາແຕ່ນາຊິ
ບໍ່ບອກ ບໍ່ບອກຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ມາເອົາຂອງຝາກຢ່າງດຽວເດີ. ເປັນໃດລົດລາງເຈົ້າຍັງຂີ່ໄດ້ຄືເກົ່າບໍ່? ຕີນແຕກແລ້ວ. ເຮີ
ມາແຕ່ນາຊື້ນີ້ມາໃຫ້.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ
ມື້ທີ່ວ່າຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມລົງວັດນະ ໂອ້ ໄປຕັກບາດ ຂຶ້ນມາແລ້ວລົດມັນກໍຕີນແຕກ ມີເດັກນ້ອຍ.
ໄດ້ໃສ່ບາດໃຫ້ອ້າຍຢູ່ບໍ່?
ໃສ່
ໃສ່ຢູ່ບໍ່? ລົງຄືກັນບໍ່ເຈົ້າກະ? ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທຳບຸນ ທຳບຸນ.
ໃຫ້ທ່ານວ່າ
ລະວັງເດີ ອີຫຼ້າເດີ ຫຳ ບໍ່ ປັນກັນກິນເດີ ຂະໜົມເດີ ປັນນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນນີ້ເດີ. ເຮີ <laughs> ເອີຍ ມາຄິດວ່າລູກນ້ອງຍືນ ເອີຍ ເວົ້າຫຍອກເດີອີຫຼ້າເດີ. ໂດຍ ເອົາ ມື້ນີ້ອ້າຍລາກ່ອນເດີ ເມືອປະກ່ອນ ມາແຈ້ງເຈົ້າກ່ອນວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ລືມເນາະ. ມື້ໜ້າມາພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ. ມື້ນີ້ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ລືມແມ່ໄດ້.
ຮະ?
ຊື້ເຂົ້າໃຫ້ແມ່ກິນໄດ້ຈັກ
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ຫາເງິນຊື້ເອງເດີບັດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ມີເງິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊິເຂົ້າໄຟໃຫ້ແຕ່ພໍເນາະ ບັດນີ້ເດີ.
ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າໄຟໃຫ້ແລ້ວກໍຊິຫາກິນເອງຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາວຽກຫາງານເຮັດ ນ້ອງກະບໍ່ມີວຽກເຮັດຊ້ຳບາດນີ້ເນາະ.
ຍາມກ່ຽວເຂົ້າ
ນ້ອງເງິນ ໄປໄທເພິ່ນກໍບໍ່ເອົາດອກເນາະ ເພາະວ່າຍັງອາຍຸບໍ່ຮອດ.
ໂອ້ຍ
ຈັກປີແລ້ວກໍປີນີ້?
ມາແຕ່ເຫິງພຸ້ນ ເຂົາກໍມາອີກບັດນີ້ຢູ່
14 ໂອ້ ຍັງອີກຫຼາຍປີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. 18 ຜູ້ເພິ່ນຍັງອະນຸໂລມໃຫ້ເຮັດວຽກເຮັດງານໄດ້ເນາະ. ອ້າຍ ເອື້ອຍມື້ໃດມາ?
ເບິດເດືອນນີ້.
ບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍກໍຊິມາບາດນີ້ ເງິນກໍບໍ່ມີ ເຂົ້າກໍຊິເບິດເນາະ. ເອີຍ ຊ່ອຍກັນຫາເດີເນາະ ຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະໜ້ອຍ ເກັບສິບເກັບຊາວເດີ. ຢາກໄດ້ອັນຮ້ານຄ້າບໍ່ ເຈົ້າເວົ້າມື້ນັ້ນນະ? ບໍ່?
ໄດ້.
ຢາກໄດ້. ເຈົ້າຊິຂາຍຫຍັງອີກລະ?
ຂາຍເບິດທຸກຢ່າງ.
ຂາຍເບິດທຸກຢ່າງເລີຍວ່າຊັ້ນ. <laughs> ຜັກຫຍ້າຫາຫຸ່ນຂາຍເບິດເລີຍ. ໂດຍ. ຕາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs>
ຊິລົງພຸ້ນອີກບໍ່?
ຊິເມືອພຸ້ນແລ້ວບາດນີ້.
ເອົ້າ ເມືອເບິ່ງຄືບໍ່ໄດ້ອ່ອຍລົດ.
<laughs> ດຽວຊິເອົາໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ໜໍ່ໄມ້ເດີ.
ໂອ້ຍ
ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ນີ້ແລ້ວ ເມືອກິນແລງໃສ່ບໍ່ຈັນກໍໄດ້ເນາະ.
ແຮງເຮີ້ຍ. ສາທຸ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ.
ຄິດຮອດຄິດເຖິງຄືເກົ່າເນາະ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
<laughs> ໂດຍ ເມືອປ້າກ່ອນນີ້ແຫຼະເດີ ມື້ໜ້າມາໃໝ່ເນາະ. ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຫວັງວ່າຊິໄດ້ໃສ່ຟືນໃສ່ໄຟໄວໆນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວ ເມືອປ້າເດີ ຫຳເດີ ເມືອປ້າກ່ອນ. <laughs> ໂດຍ ພາກັນຫົດເດີ ພາກັນຫົດຜັກຫົດຫຍ້າໃຫ້ມັນງາມຂຽວຊະອຸ່ມເດີອີ່ຫຼ້າເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຮົ້ວ ຍັງບໍ່ຫຸ້ມບໍ່ຫໍ່ ງົວກັດເບິດແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ. ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກລາວ. ເອົ້າ ກະມາຄຸຍເລື່ອງອັນນີ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ທາງເພິ່ນນັດມາແລ້ວກໍຊິຈ່າຍເງິນຈ່າຍຄຳໃຫ້ເພິ່ນ. ດຽວຊິແຈ້ງທາງອ້າຍໃຈດີພວກເພິ່ນໄປອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຂອງຈາກຝັ່ງໄທມາຈາກມາຕ້ອນນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ພໍຫອມປາກຫອມຄໍ. ເອົາ ມີໂອກາດຜ່ານມາທາງນີ້ພໍດີກໍເລີຍແວະທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິເອົາເງິນມາມັດຈຳເລື່ອງຟືນເລື່ອງໄຟເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນດຳເນີນ. ຖືວ່າດົນນານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຢ້ານອ້າຍເພິ່ນຄອງເພິ່ນຄອຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ກໍເລີຍຍັງບໍ່ໄດ້ນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ລະບໍ່ໄດ້ຖິ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເງິນກໍຍັງຢູ່ນຳບ່າວຈັນຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະ 17,000 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍເພິ່ນຝາກມາ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ພໍເນາະ ເພາະວ່າງົບໃນການເຂົ້າໄຟເພິ່ນ 21,000 ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍ້ກັນອີກຄລິບໜ້າວ່າບ່າວຈັນມື້ອື່ນເນາະ ພວກເຮົາກໍຊິໄດ້ພາກັນໄປເຕົ້າໂຮມ ຜູກຕໍ່ຕໍ່ແຂນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ນ້ອງໝູເນາະ ຢູ່ບ້ານນາແພກ แขกคนเพิ่นสิมาหลายมาหลายส่ำใด ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเนาะ ช่วงเช้าๆ 8 โมง 9 โมงเช้า พ้อกันอยู่เฮือนน้องโมเด้อเนาะ มื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว